สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเข้าพบคณะสงฆ์จากประเทศไทย คณะสงฆ์เดินทางไปวาติกันเพื่อรำลึกถึง ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่การพบปะกันระหว่าง สมเด็จพระวรรณรัตน์ พระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด กับสมเด็จพระสันตะปาปาปอนที่ หก ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเฉลิมฉลองการเสวนาด้วยความเป็นมิตร และความร่วมมือกันระหว่างสองศาสนา อีกทั้งยังทรงกล่าวว่าคริสตชนคาทอลิกและพุทธศาสนิกชนมีความคล้ายคลึงกันอย่างมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเยซูคริสต์
Il Buddha e Gesù hanno compreso la necessità
ทรงเข้าใจถึง ความจำเป็นในการเอาชนะอัตตา
di superare l'egoismo che genera conflitti e violenza.
ซึ่งเป็นบ่อ เกิดของความขัดแย้งและความรุนแรง สมเด็จพระสันตะปาปาทรงขอให้คณะสงฆ์ร่วมมือกันเพื่อพยายามสร้างโลกที่ดีขึ้นด้วยกันต่อไป เป็นหน้าที่ของเราในวันนี้ที่จะ
È nostro compito oggi guidare i nostri rispettivi fedeli
ต้องชี้นำผู้ที่ศรัทธาของเราให้เข้า ใจความจริงว่า
a un senso più vivo della verità
เราทุกคนเป็นพี่น้อง กัน
che siamo tutti fratelli e sorelle,
และสิ่งนี้หมายถึงเรา ต้องทำงานร่วมกันเพื่อปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจ
e ciò comporta che dovremmo lavorare insieme per coltivare la compassione,
และการต้อนรับ อย่างอบอุ่นสำหรับมนุษย์ทุกคน
l'ospitalità
โดย เฉพาะกับผู้ยากไร้และคนชาย
per tutti gli esseri umani, specialmente
ขอบ
per i poveri emarginati.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงอวยพรให้แก่คณะสงฆ์ที่เข้าเฝ้า และทรงคาดหวังว่าจะมีการขยายระยะเวลาการร่วมงานกันต่อไปอีก ห้าสิบ ปี